สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเช้ามื้อนี้พี่น้องเช้าวันอังคาร ที่11พี่น้อง ถ้ามาอยู่ทางตลาดนัดโคกระบือทางอันโคกเจริญ อำเภอสว่างจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้องพามาสอบถามราคางัวพี่น้องราคางัว ช่วงนี้ ฝนตกพี่น้องฝนนี่ก็ฟ้ามืดเทื่อนอากาศบ่ค่อยจักดีปานใด แต่ว่าก็หันได้โลกเม็ดดอกแต่ว่ามื้อนี้ก็พอมีงัวอยู่แต่ว่าหันบ่หลายคือแต่เก่า แต่เก่างัวหลายๆวันเสาร์พี่น้องมันสิหลายแต่วันอังคารก็มีคือกันนั่นล่ะพี่น้องก็หลายก็ทุกอันนั้นอยู่ทุกตลาดอยู่ วันอังคารแต่ว่าวันมันหลายแท้ๆเป็นวันเสาร์ แต่ว่ามื้อนี้ก็ มีคือเก่านั่นแหละพี่น้อง สำหรับผู้ใดอยากได้งัวไปเลี้ยงก็เขามาเลาะเอาเด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ราคางัวมันถึกนี่ เขาใครอยู่ต่อเอาพี่น้องบางเทื่อเพิ่นห้องเพิ่งสูงก็ขายถึกๆก็มีเด้ ผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงแล้วมาเบิ่งเอาพี่น้องมาต่อรองเอาซื้องัวให้ต่อหลายๆพี่น้องต่อเอาเพิ่นห้อง หลายขายถึกเด้อพี่น้อง มาพี่น้องมาเบิ่งนำกัน
มันเห็นบ่ยางมันแพง
แต่กี้มันก็เศร้ากว่าอยู่แล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
มันแม่นอยู่ แต่เดี๋ยวนี้
แพงเข้าไว้เขาระบบ บาทนี้ บาทนี้
เท่าใดล่ะ
เขาออกเขามาสอนก็เอาใหม่
ฮอดหมื่นแล้วบ่ ฮอดหมื่นแล้วบ่ โอ้ 15,000
15,000
15,000โอ้แม่นางเลยพี่น้อง แม่นางน้อยๆเลยจะเลี้ยงอยู่ บ่ตกดอกมันตกแล้วเมื่อคืนนี่
เท่าไหร่บ่
2,000ซื้อไปเฮ็ดลูกงัวซื้อได้ขอสิซื้อ
โอ้ซื้อไปเสียบแม่มันบ่อีดำมันบ่
บ่ อีหลีสีเดียวกันนี่ล่ะ
โอ้แม่สีนี่
เอออยู่เทิงพุ่น
โอ้อยากได้ 2,000 ว่าซั่น
เอาไว้
เพิ่นจะได้15เพิ่น
2,000เนี่ยมันก็สุดเลยดิ
เพิ่นจะขาย15แต่ว่าห้อยพินให้ 2,000 ว่าซั่น
ก็ได้ขายจักเที่ยวมันเขาก็ได้ขายมื้อนี้นะ
เนาะ
ขายตาแต่ว่าเป็นตลาดมาก
เป็นงัวแม่นางพี่น้องเป็นตะเลี้ยงอยู่ได้เลยเนาะ
ก็บ่ได้ขายมันเป็นจังได
เพิ่นห้องไว้15พี่น้อง15แต่ว่าราคาขายบ่ฮอดดอกต่อเอา ในห้อยมันก็จับเสือกไปอยู่
อย่าไปเว้าเล่นเด้อ
เนาะอย่าเว้าเล่นเว้าอีหลี
เว้ามื้อนี่หลุด
เว้าอีหลีเด้อมันบ่
จังได๋คุณปานบุรีเพิ่นมันก็ประจวบคีรีขันธ์หมดตัว ไปจังได๋บาด
บ่ได้อยู่ใกล้เด้
ไปซ้ำหนองหานนี่
บ่ได้อยู่ใกล้เด้ติ
เออจะไปเว้าเล่นเด้อเขาซื้ออีหลีเด้
ซื้อเลยเนาะ
เออปานบุรีไปสั่นห้วย
ทำนั่นเด้อมึงแล้ว
2,000 นั่น มันบ่แล้วได้ 2,000 เนาะ ผู้เอามามันก็ได้ค่าน้ำมัน มันก็ได้ให้เมือแล้ว
ไล่มันไล่
โอ้ มันไล่บ่ โอ้ มัน
เฮ็ดลูกอยู่นั่นล่ะ
โอ้ย จะตีซื้อขายแล้วอาจารย์
อ่ะ เพิ่นไล่เพิ่นว่า ขาหลังซื่อบ่ล่ะ ขาหลัง
โอ้ 30,000
เพิ่นน่ะ ไล่นิ้ว
30,000
ไล่นิ้วเพิ่นปานลงหม้อนี่
แม่กับลูก 30,000 มันขายยากอยู่แล้วคู่มื้อนี่
เนาะ
ถ้า 20,000 ก็ยังขายยาก นี่ตกอยู่ 30,000 น่ะ ใส่ว่าสิ
โอ้ งัวเนื้อเนาะ ว่างัวเนื้อพี่น้อง งัวเถิก สามตัว 40,500 บ่ มันถืกตัวจักบาทเลยฮะ 12 บ่ โอ้ ถืกตัวละ 3,000 พุ้นดิ สามตัวนี่พี่น้อง สามตัว 40,000 กับ 500 เนาะ ราคาฮ้องซื่อๆ เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นว่า เป็นงัวเนื้อพี่น้อง งัวเถิกเนื้อ 40,500 นี่พี่น้อง เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใดต้องการงัวเนื้อ นี่ เพิ่นว่าราคานี่ ราคาห้องซื่อๆ เนาะ ยังต่อรองได้ เป็นงัวน้อย งัวเถิกน้อยพี่น้อง ของห้อยพันเนาะ เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
098
098
920
920
5529
5529 พี่น้อง ผู้ใด
บัวแดง
ผู้ใดอยากสน เอาไว้น้องยังสิ้นบ่
น้องยังสิ้น มองอยู่นั่นน้อง
โอ้ น้องบัวแดงมองอยู่นั่น
เป็นน้องสวนย่อมนั่น
บ่ นี่พี่น้อง 40,500 พี่น้อง ราคาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ใดมีเขียงเนื้อเขียงหยังก็โทรเข้ามาเลยพี่น้อง ไม่ได้ตัดเดี๋ยวนี้
ไปนี่ตัดไปปั๊บเลย
บ่ เขาตัดถอดไว้บ่
ลักถอดไว้เหรอ
แขกบ้านเราไปเอาบุญบั้งไฟบ่ มันหันเห็นบุญบั้งไฟ
ว่าแบบบุญบั้งไฟ
โอ้ย เพิ่งมา
โอ้ย ว่ามันตายแล้ว ไปบ้านไหนก็พ่อตายแต่เรา
โอ้ย โอ้ ในตัดว่าติ มันมีในตัดบ่รุ่น
มีในตัดตัวกันนี่
โอ้ มันเป็นแบบใดในตัดนี่
เนี่ยเสียบ
ใครเราถอดออก
โอ้ย ห้อยพงอันนี้
ห้อยพงมาถอดออก
ห้อยพงเมียไหล
เอาแม่นบ่
โอ้ย ยังไง
โอ้
ว่าเสียบปุ๊บมันติดปั๊บเลยรุ่นนี่
โอ้ ติดเองเลย
โอ้ย
บ่ได้สตาร์ทยาก แขกบ้านเรามาแล้วพี่น้องมื้อนี้ เขาเจ้าถามหาอยู่
ว่า
เดี๋ยวต้องมา
หลายพี่น้องเอ้ย คิดฮอด
เนาะ คิดฮอดกันเด้ แขกบ้านเรา
เดี๋ยวมาซื้องัวนี่นะ งัวถืกที่สุด
บ่
หาลักมาก็สิได้ ลักมาได้ทั้งหมดเลย
บ่ ไป เราไปจอดเจ้ากัน แขกบ้านเราเด้พี่น้อง แขกปลอมมันแขกแท้เด้ 14,500 ว่าตินี่ ไป โอ้ย มีแต่ซี้นพี่น้อง 14,500 เบิ่งเอาโลด โอ้เพิ่นจะได้เท่าไหร่ราคาเพิ่น
อยากได้19
โอ้19เนาะ แม่สาวหน่อยพี่น้อง
ลูกเคฟ
พุ่นน่ะลูกขี้เอฟพุ่นน่ะไพ่บ่ไงเลย แม่นางเสร็จแล้วแม่มันบ่มีแม่มันเนาะ แม่บ่มี มารดาเสียล่ะ
เนี่ยน้ำผู้บ่าวแล้ว
โอ้เป็นงัวหน่อยพี่น้อง
ดาว
จะเลี้ยงอยู่ราคาเท่าไหร่ก็ห้องไว้
19,500
19,500เนาะ ราคานี่ต่อรองได้เนาะ ห้องห้อยยังเหรอฮึ
ต้อมครับ
ห้อยต้อมเนาะเบอร์ติดต่อเขามีบ่เนาะ
065
065
293
293
2708
2708เด้อพี่น้องเด้อห้อยต้อมเนาะทางใดละบ้านเฮา ทางอุดรพี่น้อง เพิ่นมีอันแม่นางหน่อยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้ก็ โทรเข้ามาเลยพี่น้องมาสอบถามเอา เขาเจ้าอัดก็เต็มกล่องเขาเจ้าเมื่อแล้วเขาเจ้าพ่อล่ะพี่น้อง ผู้ใดยังบ่ได้อัน นัวได้ควายแล้วมาเอาเด้อพี่น้องเด้อทั้งโคกเจริญพี่ อย่าเอาขั้นหน่อยไหลมาเอาขั้นใหญ่ๆมาโหลดมันยังได้หลายโตพี่น้อง เขาเจ้าเมื่อแต่เด็กแล้วเมื่อแต่เช้าแล้วพ่อแล้วเมื่อละ แต่บางว่าก็ยังเหลืออยู่ดอกพี่น้องเหลืออยู่มาเอาอีกเด้อพี่น้องเด้อ แขกมาซื้องัว โอ้ เพิ่นจะได้ตัวใดล่ะคุณนัท เพิ่นสนใจตัวนี้เนาะ
บอกกันเบิ่ง
บ่ โอ้มาแต่ทางใดเนาะ มาแต่ทางใดล่ะฮะมาแต่ใส่ มาแต่ทางใด สองดาวโอ้สองดาวมาเบิดครอบครัวเลย สองดาวเพิ่นมาเบิ่งงัวพี่น้อง เพิ่นอยู่สองดาวโอ้ลูกหลานก็มานำมักตัวใดล่ะ
นี่เพิ่นพิจารณา
โอ้ตัวนี้เนาะเอาไปเลี้ยงหรือเอาไปฆ่า
ค่ะ
ฆ่าอย่างเดียว
ทำบุญ
โอ้ทำบุญฆ่าทำบุญพี่น้อง นี่พี่น้อง มาเบิดครอบครัว แขกได้เนาะแขกแท้มันแบบบ้านเราได้เนาะ ของแท้ๆเลยนะ มาแต่ซองดาวพี่น้อง คนสนใจบักเทิกใหญ่นี่เท่าไดราคาเพิ่น
พ่อจะอู้เอิ้น36,000
โอ้36,000เพิ่นเอิ้นซื่อๆเนาะ โอ้บ่ได้มาแต่ผู้เดียวเลยมาเบิดครอบครัวเลย เนาะ แขกแท้เด้พี่น้องว่ามันแขกปลอมเด้แขกว่ามันคือแขกบ้านเราเด้ ตลาดโคกเจริญแขกเขาพี่น้องแต่ว่าแขกเขามา เบิดครอบครัวเราเลยเด้คุณน่ะแม่ลูกหลานเขานั่นเนาะ
เฮ็ดที่ไหนไปซื้อไปขายเอาไปซื้อไปขายเลย
ถือไปทำบุญขาทำบุญ
โอ้ทำบุญ
ไปทำบุญ
ไว้ว่านมาขาย
บ่เพิ่นขาทำบุญ เพิ่นอยู่ซองดาวเพิ่นว่า
ดาว
มาเบิดครอบครัวเลย มาเบิดทุกคน ทางดอนพ้อยมันเวียดนามเขาแต่ว่าทางโคกเจริญนี่แขกพี่น้องมาซื้อว่าแขกเขา โอ้ผู้ใหญ่ว่าผู้ใหญ่เตี้ยหัวกึกๆว่าแขกเขา แขกเขาตลาดอัน โคกเจริญพี่น้อง
หัวเนาะ
แขกพี่น้องแขก แม่ลูกลูกแดงเนาะ
ลูกแม่
ลูกแม่ สีหมักตาลแก่เนาะบักตาลสุกบักตาลสุกพี่น้อง ลูกแรกบ่
ลูกแรกลูกแรก
เพิ่นว่าลูกแรกได้พี่น้อง งัวลูกแรก ลูกแม่ย่างดี ลูกแม่ ลูกแม่ย่างดีพี่น้อง ลูกแรก แม่104สูง104บ่
4 บวก
104บวกบวกลูกตัวแรกเนาะแม่มันสมอีกแล้วไปนี่
ยังครับ
แม่ยังบ่สมพี่น้องแม่ท้องว่าง แต่ว่าเป็นงัวลูกแรก ราคาห้องไว้หลายไปเลย
35,000
35,000นี่เนาะ
ครับส่งฟรี100 โล
โอ้ส่ง100 โลเลยพี่น้องเด้อส่งฟรี100 โล ราคานี่ยังต่อได้อยู่เด้อเนาะ
ต่อได้ต่อได้
ต่อรองได้เด้อพี่น้องห้องห้อยยัง
ห้องห้อยบัว
ห้อยบัวข้างในบ้านเฮา
นายยมที่บุญรัก
หน้าย่มหน้าย่มที่บุญรักเนาะ
ครับ
เบอร์ติดต่อเฮาเบอร์
063
062
063
โอ้063
824
824
6859
6859ด้วยพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากได้ก็โทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองเอาพี่น้องเพิ่นส่ง100 โลเด้อพี่น้องเด้อ ทำบุญพี่น้อง อันคนไทยเฮานี่สิมานี่สิมาผู้เดียวสองคนแต่ว่าแขกมานี่มาเบิดตระกูล มาเบิดเฮือนลูกหลานเหลนหลอดก็เอามานำ มาซื้องัว แขกพี่น้องแขกบ้านนั้นซ่องดาว เพิ่นอยู่ซ่องดาวเพิ่นว่าเพิ่นมาซื้องัวไปทำบุญว่าซั่น ได้กันบ่ล่ะหรือบ่ได้กันจ้อย
ได้อยู่มั้งไปส่ง
เนาะเอาไปส่งบ่ได้แล้วบ่
ยัง
ยังบ่ได้กันอยู่
31มันขายได้จังไง
โอ้แขกให้31ไปแล้วหาเบิ่งตัวใหม่
เนาะจะได้
แขกเข้าพี่น้องตลาดโคกเจริญนี่แขกเข้าแต่ว่าตลาดดอนท้อยนั่นเวียดนามเข้า อันนี้แขกเข้ามาแล้วตลาดนี่ขายดีเลยเด้อพี่น้อง ว่าปีกว่า เข้าใจว่าคืองึกง โอ้เขาจะได้อายุหลายกว่านี้ โอ้ อายุ2 ปี
2 ปีไปไหม
โอ้หาตัวละ2 ปีเนาะ
2 ปีเดือนเดือนหนึ่ง2 เดือนก็ได้
โอ้ ต้องหาตัว2 ปีขึ้นเนาะ อันนี้อายุบ่ถึงอายุบ่ถึง อายุมันยังไปถึงทำบุญไม่ได้เนาะ
ทำบุญต้องเอาอายุด้วย
โอ้
แล้วก็หัวต้องสวยงาม
โอ้ง่วงต้องสวยงามต้องอายุต้องถึง
ถึง
พอไปทำบุญ
ทำบุญ
พอไปเชือดบ่
แมน
โอ้
แล้วก็แจกเนื้อ
โอ้เชือดอะไรแจกเนื้อเพิ่นไป โอ้พี่น้องพี่น้อง สลามเนาะครับ เพิ่นว่าไปทำบุญต้องได้อายุ2 เดือน2 ปีแล้วก็ต้องตัวสวยพร้อม เพราะว่าเพิ่นจะเอาไปเชือดเพิ่นก็สิไปแจกเนื้อพี่น้องเพิ่นทำบุญ พี่น้องทั้งนั้นอิสลามเพิ่นพี่น้อง มาเบิดครอบครัวเลยพี่น้อง มื้อนี้ขอเป็นบ่าว
มื้อนี้ขอเป็นบ่าวมื้อนี้
คือเหงาเถอะเป็นบ่าวคือบ่เสียงจดจัดจดจัด
บ่เป็นว่าเหงาอยากได้งวดตัวนั้น
คนทำบ่ให้บ่โอ้
เฮ้ยน้ำมัน
เสาน้ำงัว เขาเจ้าขายนี่ป่า
เขาขายนี่ป่า 15,000 ว่า
บ่นึกว่าเสาว่าเมียมามาแม่นเนาะ เนาะลองเบิ่งเด้อแล้วกับแขกบ่คือแขกบ้านเราเด้อเนาะ
18ได้บ่
อันนี้แขกแท้เด้อนี่
18แน่นอนเลย
บ่ราคาเท่าไหร่ราคาปกติ
23,000
โอ้เพิ่นให้18เพิ่นให้18พี่น้องบ่แม่นแขกบ้านเราเด้ออันนี้แขกแท้เด้
3,000 เจ้าขายว่าเดี๋ยวก็เอาคุณรถไปส่งล่ะ
เพิ่นห้อง23ขึ้นให้18เพิ่นยังต่อรองราคากันอยู่พี่น้องต่อรองราคาอยู่โอ้เมาบ่ล่ะเขาเจ้าซื้อไปเลี้ยง
อยู่บ้านแพงแล้วครับ
แพงทางใด
อำเภอบ้านแพง
อำเภอบ้านแพงนครพนม
โอ้ มาไกลเติบเนาะมาจากอำเภอบ้านแพง
ผมว่าผมจะไปส่งเพิ่นแล้วมันหลายตัวแห้งเอาไปเบิด
ให้อะไร
ผมจะไปซื้อเอายาสูบไม่ได้สูบนะ
ให้อะไรแกไปส่งบ่ให้อะไรไปส่งเพิ่นมาจากอำเภอบ้านแพงมาซื้อคือฮู้จักว่าตลาดทั้งผีมี
เอาเพิ่นก็เบิ่ง YouTube เนาะ
บ่
อยู่ใน YouTube มาแล้วครับ
บ่เนาะ
เมื่อวานก็ไปดอนห้อยกับบ่ได้จักตัวเมื่อวาน
บ่ครับดอนห้อยกับเขาบอกวัน
ท่านจักบาทเจ้าซื้อ
นี่พี่น้องเพิ่นมาเหมาเพิ่นได้แล้วเพิ่นเสียเบิดแล้วนี่พี่น้องเพิ่นต่อรองกันอยู่
40 บาทมันเหมือนมันแพงน้ำแข็งนี่แพงน้ำแข็ง
เป็นแม่ลูกหัวเล่
เขาดีใจเรื่องเชียงบาผมเนาะงัวเขาหำงามบ่งามกับบ่ยังหรอกครับแล้วลำตัวก็ยาวอยู่ว่า
เนาะตัวมันยาวอยู่ดิ
โอ้ย
ลูกกระเทิกอย่างดี
มึงเนี่ย
คุณน่ะยาวว่ามันได้3 เมตร
ยาวยาวยาวว่าแม่นห่วย
ยาวเท่าไง
เนี่ยหญ้าถึงมันก็บ่ว่าแล้ว
จะได้หลายไปละฮะห้อยเนตรนึงเกี่ยวเพิ่นอยู่พี่น้องเป็นงัวเล่พี่น้องให้ห้อยเพิ่นต่อรองกันอยู่เป็นงัวเล่งัวเลี้ยงอยู่เล็บก็ดีอยู่ลูกเทิกพี่น้องลูกเทิกให้ห้อยเพิ่นต่อกันอยู่
ครับ เดี๋ยวงัวลูกแรก
เป็นเล่เป็นเล่เดี๋ยวเพิ่นต่อกันแล้วก่อนพี่น้องจังถาม 8,500เด้อเพิ่นว่าคือเอาหน่อยแท้
ฟังหาเอาไว้ข่อยเด้อขึ้นรถข่อย
ว่ามันเวียดนามให้ถือยังแขกยังไงถือเวียดนามอีกที่ เจอแขกใครก็เจอเวียดนามบ่
มาน้ำเจ้ามาแล้ว
บ่พามาตินี่บ่หัวหน้าเป็นนายนาติ
มา
โอ้นายนาติเป็นนายนา
แขก
แขกมันเล่าให้ยังถอยเลยติ
ให้ข่อยว่านั่น 10,700 แล้วเนาะ
แขกมาเล่านั่นอันนี้แขกแท้ให้ต่ำที่สุดติแขกมันเล่ามันให้สูงจนบ่ซื้อติ เจอแขกแท้ให้ตั้มๆเลยบาดนี้ นี่พี่น้องของห้อยแพงลูกแม่ย่างดี ลูกแม่ย่างดี
เอาเส้ยาว
ได้ลูกจักตัวแล้วห้อยแพง
คือว่ายาวออกมา
ห้อยแพง
เงินมาฮะ
ลูกจักตัว
ตัวนี้ได้ลูกสองตัวนั้นได้ลูก
ว่ายาดีนะอย่าเอายาดีไปร่องเมือง
โอ้ลูกสองอันนั้นลูกแรกเนาะ
ลูกแรก
ลูกสองนี่ราคาอะไรปานใด
คมละเศร้า
โคมละเศร้าทอกันเนาะ ราคาเดียวกันพี่น้อง
ต่อว่าได้
ราคาทอข้อกันเศร้าหนึ่งเลือกเอาโลด อยากได้ลูกตัวใดก็เอาโลดพี่น้องนี่ เศร้าอันนี้ก็เศร้า เป็นงัวลูกแรกเบิดบ่
ตัวนั้นลูกแรก
นี่ลูกแรก
สอง
นี่ลูกสองแต่ว่าลูกเสือกเบิด เนาะ เพิ่นว่า
เอาพ่อใหญ่เอาอยู่บ่
เอาให้เท่าไหร่
เอาพ่มเนาะ
คมนั้นคมนั้นเอา
เจ้าหนึ่ง
โอ้ยมันกระดูก
บ่ลบดอก
บ่ลูกรู้บ่คือตายดอกเอารถเงินใส่ให้มือให้ปานเนี่ยเฝ้าขายไว้ไว้
เออนับเอาเงินนั่น
นับเอาเงินเลย นับไว้ไว้เพิ่นซื้อ
ขอค่าแก่500เด้อ
เออ
ได้ดอกอันนี้ก็
เสียพูดว่าได้ดิ
นั่น
อย่ายังว่าก็ยาพอมือนี่
เสียพุทธมาเอากระสร้างมันลุกไหล
มันขาดทุน
นี่ห้อยแพงขายไปโคมหนึ่ง
บ่ลบ ซื้อให้คนเลี้ยงนี่แหละเจ้าจะไปซื้ออะไร
ขาย
ขายอะไรซุ่มเป็นหกล้อนั่น
เพิ่นขายแล้วโคมหนึ่งพี่น้อง ซื้อทั้งสองโคมหรือโคมเดียว
เอาคู่เดียว
โคมเดียวเนาะ แต่ว่าราคาเดียวกันพี่น้องโคมละเศร้า
ถูกต้องแล้ว
ว่าได้ฟ้องยากย่างขึ้นเลย
ไปเลย
แม่ลูกโคมสามงัวไทยเนาะ โอ้สีเดียวกันเลยแม่ลูกงามอยู่พี่น้องเป็นตะเลี้ยงอยู่ เป็นงัวเลี้ยง ลูกสองตัวเท่านั้นบ่ แม่สมแล้วไป แม่เพิ่นก็ว่าสมแล้วพี่น้องเป็นงัวไทย อันนี้เป็นลูกแรกเพิ่นเนาะ อันนี้ลูกที่สองตัวแม่เบิดบ่ล่ะลูกแรกนี่ทั้งสามเลยแม่เบิดเนาะ นี่พี่น้องเป็นงัวไทย เป็นงัวเลี้ยงพี่น้องสดดีอยู่ร่างกายก็ ยังสดใสแม่เพิ่นว่าสมเรียบร้อยแล้ว แม่นี่สูง120ฮอดเนาะ นี่ลูกแรกเพิ่นพี่น้อง มันทรงลูกอยู่เพราะว่าลูกมันสูงกว่าแม่อยู่แม่เท่าใดละสามตัวนี่ สามตัวนี่เนาะราคาห้องไว้35,000ราคานี่บวกส่งเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่พี่น้อง35,000เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรมาหาห้อย เซียนเบอร์ติดต่อเบอร์
099
099
468
468
9132ครับ
9132เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามมาต่อรองเอาพี่น้อง เนาะเพิ่นห้องไว้เพิ่นว่าต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ จะไปอยากอายต่อได้ต่อหรอเด้เพิ่นห้องไว้ซื่อดอก ห้อยขี้เลี้ยงกาแฟ
เดี๋ยวว่าป๋องหนึ่งมันไปเทคนิคเอาบังเอากาแฟ
เด็ก เนาะ ขายงัวให้แขกได้เลี้ยงกาแฟเลยเนาะไปเอากาแฟบังไปเอากาแฟ เพิ่นเลี้ยงกาแฟพร้อม ซื้องัวนำห้อยขี้ได้กินกาแฟพร้อมเด้ อันเด้ สบายเลย เนาะ โอ้ กินคือกันเนี่ยเนาะ <laughs> ผู้ชายก็อยากอยู่ได้อย่าว่าบ่อยากได้ นี่บางคนมาซื้อพี่น้องได้แล้วเนาะเดี๋ยวยายได้สัตว์เอายาย เอาเลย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  เอาเลยเอาเลย อันนี้แขกบ้านเราเมื่อกี้นี่แขกแท้ แขกบ้านเรา
แม่ลูก9,500ถือกระมูแล้วในตลาดเนี่ย
ถือกลัวมือว่าซั่น
ถือกระมูแล้วในตลาดลูกซ้ำด่วนเนาะ
อันนี้มันเป็นแขกแท้ได้พี่น้องแขกบ้านเราได้ตัวนี้
แต่เจ๊งเนาะ
เท่าไหร่ก็ราคานั่น
9,500ครับแม่ลูก
บ่ฮอดหมื่น
บ่หอดหมื่น
บ่ฮอดหมื่นพี่น้อง
ลูกสร้างอุดรย่างดี
9,500ลูกสาวอุดร ของแขกบ้านเราเนาะ
ของแขกบ้านเราครับผม
แขกบ้านเราแต่ว่าเห็นแขกแท้ป่ะมื้อนี่
โอ้ยแขกแค่แล้วเนาะเบิ้งบ่บัตรประชาชน
<laughs> โอ้มีบัตรพี่แขกแท้เนาะแขกบ้านเรา
เบิ้งบัตรประชาชนบ่นี่
โอ้บ่เบิ่งบ่เบิ่งบ่เบิ่ง9,000ว่าติ
9,500ครับผม
9,500พี่น้องคุณอยากได้โทรมาหาแขกบ้านเราเนาะ
ฝากเชียงเหนือนะ
ฝากเชียงเนี่ยเชียงเนี่ยเขาอยู่ไสล่ะ
สาขาใหญ่อยู่หนาอนามัยบ้านเรา
โอ้สาขาใหญ่นั่น
สาขาสองป๋าหนวดเมียไหล
โอ้หลายเมีย
อยู่บ้านหนองบาก
ปานงบาก
สาขาสามกกไม่ล่มนาเทคนิคกกไม่ล่มมานอน สาขาที่สี่ ห้วยหินลาดนาตรงข้ามกันเลยครับเสากิโลใหญ่
นะ
สาขาที่ห้าอยู่บ้านหนองไผ่กลางบ้านเด้อพี่น้องเด้อ
กลางบ้านน้องไผ่เลยเนาะ
เป็นการเป็นงานสนใจเนี่ยใส่การเป็นงานติดต่อมาเลย090
โอ้
243 7662เจ๊กุ๊กไก่
เนาะแขกบ้านเราพี่น้อง
ครับผมฝากนะครับฝากเลยฝาก
แขกบ้านเราฝากก็จะได้งัวตัวนี้ก็โทรมาเลยเนาะ
ครับจากได้หัวก็โทรมา
นี่พี่น้องเพิ่นว่าแขกบ้านเราเพิ่น มีงัวอยู่แม่ลูก ซื้อเป็นโตโลไปย่างกิน เอ้ามันจะกินเบิดบ่เจ้าคนเหรอ ใช่แล้วตัวซื้อตัวใดตัวใด โอ้ตัวนั้นเนาะซื้อหลายไปไหนล่ะ เพิ่นว่าซื้อไปย่างกินว่าซั่นซื้อแบบกิโลมันได้หน่อย ครับผม
FC
บ่มาแต่ทางใด
มาแต่บ้านชัยชนะครับ
โอ้ไซชนะเนาะ ได้บ่ล่ะมื้อนี้
มาเบิ่งท่านใดอยู่ครับ
บ่ซื้องัวเลี้ยงบ่
ครับผมบ้าน
โอ้งัวเลี้ยงเนาะ แขกมาหางัวไปอันทำบุญพี่น้องงัวเถิกเพิ่นเอาแต่งัวเถิก
นี่งัวบุรบันน่ะ
นี่
งัวทำบุรบัน
นั่นแขกเจอกันบ้านแขกบ้านเรากับแขกซ่องดาวพ่อกันบ้าน
2 ขวบยัง
สองแล้ว
จัดเลย
จัดประเทศเดียวกันมาแต่ทำกันพุ่นเนาะ
จับมือเลยนะ
จับ อันนี้แขกบ้านเราอันนี้แขกน้องหลวงแขกซ่องดาว แขกบ้านเราก็แขกซ่องดาวเจอกันถามว่าเจ้าเป็นแขกแท้บ่คนว่า บ่โอ้ มือนี่แขกหลายพี่น้องมีแต่แขกกับแขก ตลาดโคกเจริญเนี่ยหมานแขกเนาะ โอ้ แม่ลูกลูกแรกเลยเนาะ เพิ่นว่าง้อลูกแรกราคา18,000พี่น้องแม่ลูก แม่นี่สูง130กว่าอยู่ดอกเนาะ104เพิ่นละพี่น้องเพิ่นว่า ลูกตัวเถิกเนาะ ลูกผู้พี่น้องราคา18,000 ต่อรองได้เบิดมื้อเพิ่นว่า อันแม่นบ่แม่นี่
ขายแล้วครับ
โอ้ ยังแม่เดียวนี่เนาะ เป็นแม่ลูก ลูกตัวผู้พี่น้อง ราคา 18,000 ราคาต่อรองได้ ของห้างวินเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์ติดต่อเบอร์
087
087
96
96
31044
31044 พี่น้อง ผู้ใดสนใจอยากได้งัวเลี้ยงก็โทรมาสอบถามมาต่อรองเอาพี่น้อง เพิ่นว่า 18 นี่ต่อเอา ต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ ต่อรองได้เพิ่นว่า
4,000 บ่ล่ะลูกพี่
ยาย ยาย ซื้อหมากมา นำเด้อ นี่พี่น้อง ยาย ยาย
แก้วชุมพลบ่มีเลย
นี่แหละของแท้ ของแท้
งัวหรือกวาง
อย่าลืมแวะซื้อหมากเด้อ เราเคี้ยวหมากอยู่เด้
กวางบ่มี
ไปละ
ไป อยู่บ้านบ่มี อยู่บ้าน
โอ้ นี่ ไปขึ้นไปละ ยายพี่น้อง
มันบ่ได้ขาว เราเอาไปกินยา
เอาไปกินยา
เอาไปกินยา
อย่าลืมหมากเด้อ ซื้อหมากอยู่บ่พ่อใหญ่ แวะซื้อหมากตลาด
สีเสียด
สีเสียดหมาก แตงคำหมากคำพูให้เพิ่นโลดเด้
เอาไปใช้ไว้ เอาใช้ไว้
ฮอด 4,000 แล้วไปเหรอ
ซื้อ 4,500
โอ้ ซื้อ 4,500 พี่น้อง ยายเอา ยายเมือกินยาเพิ่นว่า 4,500 เนาะ
โนนสะอาด บ้านโนนสะอาด
เนาะ บ้านเขาก็
บ้านโนนสะอาด
โนนสะอาด
ครับผม
ผู้ใดอยากได้ก็ขายต่ออยู่
ขาย ขาย
แต่ว่าเตรียมหมากไว้โลด
ซื้อหมากสีเสียดไป
ซื้อหมากสีเสียดไว้ให้เพิ่น มันสิเคี้ยวหมากแล้วมันเฒ่าแล้ว 4,500 มีกำไรมันขึ้นเนาะ
แม่นครับ
ของห้อยไร่ เบอร์โทรเฮาเบอร์ใดล่ะ เบอร์ มีเบอร์บ่เจ้า
มี
บอกพี่น้องเฮานำแน่ ศูนย์หยัง
3
093
423
423
8652
8652 พี่น้อง เพิ่นว่ามีกำไรละขายโลด ขายโลดพี่น้อง ขายแล้วบ่ ไปขายแล้วบ่หัวหน้า โอ้ จักบาทอะซ้ำนี่ ซื้อจักบาทอะหัวหน้า
9,000 ครับ
โอ้ 9,000 แม่ลูกเลยนะ โอ้ เป็นแต่พอซื้ออยู่ 9,000 บ่ฮอดหมื่น ซื้อนำแขกบ้านเรานั่นบ่
บ้านเราเพิ่นฮ้อง 9,500
โอ้ งัวแขกบ้านเราขาย 9,000
เพิ่นฮ้องอัน
เนาะ เพิ่นฮ้อง 9,500 ขาย 9,000 แขกบ้านเรา เขาอัดแต่งัวเนื้อดิเนาะ เอาแต่งัวเนื้ออย่างเดียว เต็มกล่อง เต็มกล่องพี่น้อง
30,000 มาได้ขาย ย่านนำ